ครั้งที่ 348
ข้อความต่อไปมีว่า ชนเหล่าใดเกิดในมนุษย์โลกแล้ว เมื่อพระตถาคตทรงประกาศสัทธรรม ไม่เข้าถึงขณะ ชนเหล่านั้นชื่อว่าล่วงขณะ ชนเป็นอันมากกล่าวเวลาที่เสียไปว่ากระทำอันตรายแก่ตน พระตถาคตเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกในกาละบางครั้งบางคราว การที่พระตถาคตเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกหนึ่ง การได้กำเนิดเป็นมนุษย์หนึ่ง การแสดงสัทธรรมหนึ่ง ที่จะพร้อมกันเข้าได้ หาได้ยากในโลก ชนผู้ใคร่ต่อประโยชน์จึงควรพยายามในกาละดังกล่าวมานั้น ที่ตนพอจะรู้จะเข้าใจสัทธรรมได้ ขณะอย่าล่วงเลยท่านทั้งหลายไปเสีย เพราะบุคคลที่ปล่อยเวลาให้ล่วงไป พากันยัดเยียดในนรก ย่อมเศร้าโศกอยู่ หากเขาจะไม่สำเร็จอริยมรรคอันเป็นธรรมะตรงต่อสัทธรรมะในโลกนี้ได้ เขาผู้มีประโยชน์อันล่วงเสียแล้วจักเดือดร้อนสิ้นกาลนาน เหมือนพ่อค้าผู้ปล่อยให้ประโยชน์ล่วงไป เดือดร้อนอยู่ ฉะนั้น คนผู้ถูกอวิชชาหุ้มห่อไว้ พรากจากสัทธรรม จักเสวยแต่สังสาระคือชาติและมรณะสิ้นกาลนาน ส่วนชนเหล่าใดได้อัตภาพเป็นมนุษย์แล้ว เมื่อพระตถาคตประกาศสัทธรรม ได้กระทำแล้ว จักกระทำ หรือกระทำอยู่ ตามพระดำรัสของพระศาสดา ชนเหล่านั้นชื่อว่าได้ประสบขณะ คือการประพฤติพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยมในโลก ชนเหล่าใดดำเนินไปตามมรรคาที่พระตถาคตเจ้าทรงประกาศแล้ว สำรวมในศีลสังวรที่พระตถาคตเจ้าผู้มีจักษุเป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์ทรงแสดงแล้ว คุ้มครองอินทรีย์ มีสติทุกเมื่อ ไม่ชุ่มด้วยกิเลส ตัดอนุสัยทั้งปวงอันแล่นไปตามกระแสบ่วงแห่งมาร ชนเหล่านั้นแลบรรลุความสิ้นอาสวะถึงฝั่ง คือนิพพานในโลกแล้ว จบสูตรที่9ทุกท่านกำลังอยู่ในขณะ ที่สามารถจะอบรมเจริญสติปัฏฐานได้ แต่ต่อไปชาติต่อไปไม่ทราบใช่ไหมคะ ว่าจะอยู่ในขณะในสมัยที่จะอบรมเจริญสติปัฏฐานได้หรือไม่ แต่ถ้าท่านเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมะ ตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงทั้งขั้นของทานศีลและการเจริญสติปัฏฐานด้วยนะคะ ก็ย่อมจะเป็นปัจจัยที่จะทำให้เกิดในสุคติภูมิ และก็สามารถที่จะ อยู่ในขณะและสมัยที่จะอบรมเจริญมรรคมีองค์8ต่อไปได้ ปัญญาจะต้องเจริญอบรมจนกระทั่งเป็นความรู้ชัด แล้วก็ผลของการอบรมเจริญปัญญานั้นก็คือว่าละคลายความไม่รู้ ในสภาพธรรมะที่ปรากฏเป็นปกติในชีวิตประจำวัน แล้วก็เพิ่มความรู้ชัดขึ้นในลักษณะของสภาพธรรมะที่สติกำลังระลึกรู้
แล้วคำว่าสตินี้น่ะ ก็ถ้าจะว่าแปลกันอย่างที่ท่านเจ้าคุณเทพหรือว่าใครๆเขาแปลกันหรือว่าที่ศึกษาเราเรียนแปลกันมาก็ว่า ระลึกได้ทางนั้นแหละครับแต่ที่อาจารย์สุจินต์ พูดไปว่า รู้สึกตัว อันนี้ก็เท่าที่กระผม ฟังดูนะครับก็รู้สึกว่าท่านอาจารย์จะขยายคำว่าสติเพื่ออยากจะให้ท่านผู้ฟังเนี่ยเข้าใจชัดเจนขึ้นก็เลยใช้คำว่ารู้สึกตัวแทนนะครับที่จริงคำว่ารู้สึกตัวเนี่ยมันก็มีคำอีกคำหนึ่งเช่นว่า สัมปชัญญะ สัมปชัญญะนี่ใช้คำว่ารู้สึกตัวได้ หรือใช้ว่ารู้สึกตัวก็ได้แต่ว่าสัมปชัญญะนี้ก็เป็น นามธรรมอีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นปัญญา ถ้าจะไปใช้คำนั้นเข้าประเดี๋ยวก็จะเข้าใจกันคลาดเคลื่อนไปอีกว่าเป็นปัญญาไปอีกเนี่ยท่านก็เลยขยายคำว่าสติว่า รู้สึกตัวไอ้รู้สึกตัวก็คือสตินั่นเองแหละแต่ว่ามีวิธีอธิบายเพื่อจะให้ ท่านผู้ฟังเนี่ยเข้าใจชัดเจนขึ้น แต่ไม่ใช่หมายความว่าแปลว่ารู้สึกตัวไม่ใช่แปลอย่างนั้นนะครับ คือว่าอธิบายคำว่าสตินี่เองแหละคือขยายคำว่าสติเนี่ยเพื่อจะให้เข้าใจ ชัดขึ้นจะได้ไม่หลงลืมคือรู้สึกตัวไอ้คำว่ารู้สึกตัวนี่ก็อีกเหมือนกัน ใครๆก็รู้สึกได้คนที่ไป จับน้ำร้อนเข้าอะไรเงี้ยก็รู้สึกไม่ใช่ไม่รู้สึกนะครับรู้สึก แต่ว่ารู้สึกอย่างนี้นะ เป็นสติหรือเปล่า นี่ครับมันก็เป็นปัญหาที่จะต้องใคร่ครวญดูว่ารู้สึกอย่างนี้เป็นสติหรือเปล่า ถ้าเป็นสติ มันก็ต้องรู้จักว่าเป็นอย่างไรคือว่าต้องรู้จักในฐานะเป็นรูปเป็นนามอย่างนั้นที่เรียกว่าการเจริญสติแต่ว่า ถ้าไปรู้แต่เพียงว่าร้อนเอาร้อนก็ร้อนสิเย็นก็เย็นสิถ้าอย่างนี้ใครๆก็รู้ครับเนี่ยอย่างนี้ ท่านก็อธิบายมาแล้ว แล้วก็ ที่ผมนำมาเรียนท่านผู้ฟังนี้ก็ไม่ใช่มีเรื่องอะไรนะครับก็มีเพียงแต่ว่าการนำพยัญชนะต่างๆของพระพุทธพจน์เนี่ยนะครับมาอธิบายกันก็เพื่อจะให้ผู้ฟังได้เข้าใจได้ซาบซึ้ง ได้เจริญสติให้มีความหลุดพ้นเกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าท่านผู้ฟังเข้าใจในเรื่องของสติถ้าใช้คำว่าสติแล้วถ้าไม่เข้าใจไปในทางโลกนะครับก็ใช้คำว่าสติเนี่ยดีที่สุด นะใช้คำว่ารู้สึกตัวหรืออะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าระลึกได้อะไรอย่างเนี้ย มันจริงก็ มันแปลออกมาแล้ว แต่นี้ถ้าจะใช้คำว่าสติทับลงไปอย่างเนี้ย ถ้าท่านเข้าใจ มันก็เป็นประโยชน์มหาศาล แต่ว่าท่านก็ถามมาอีกว่าสติมันเป็นยังไงมันก็มีอย่างนี้ครับมันก็ต้องอธิบายกันอยู่อย่างนี้คือสติเป็นไงท่านก็อธิบายมาเยอะแยะแล้ว คือการอธิบาย รูปศัพท์มากๆเขาเนี่ยบางที นี่ก็ผมก็ได้ยินมาอีกนะครับได้ยินจากท่านผู้ฟังนี่เองแหละแถวแถวนี้เองแหละท่านก็บอกว่าท่านก็ได้ยินมาอีกต่อหนึ่งว่าอาจารย์สุจินต์เนี่ยพยายาม ยัดเยียด ปริยัติให้เป็นสติปัฏฐานให้ได้ เขาว่ามาอย่างนี้นะครับอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่มันสับสนโอลหม่านกันที่ลึกแล้วครับผมก็ไม่รู้จะว่าท่านว่ายังไงก็ถ้าไม่มีปริยัติแล้วนะครับว่าใครล่ะจะเป็นผู้เจริญสติหรือเจริญวิปัสสนาให้รู้ว่าอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนามก็อาศัยปริยัตินี่เอง ก็ถ้าอาจารย์ไม่เอาปริยัติมาใช้แล้วจะเจริญสติกันยังไง ก็ไม่รู้อีกแม้พระพุทธองค์เองท่านก็ต้องใช้ปริยัติเนี่ยสำหรับมาอธิบาย ความหมายต่างๆนะครับนี่ก็ผมก็ได้ยินมาอย่างเนี้ยแล้วก็ นำมาสู่ท่านผู้ฟังนะครับจะถูกผิดยังไงก็เชิญอาจารย์อธิบายต่อไปนะครับ
ขอถือโอกาสเรียนชี้แจงท่านผู้ฟังด้วยนะคะ เรื่องของพยัญชนะเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก ในการที่จะให้ท่านผู้ฟังได้รู้ถึงอัตถะหรือสภาพธรรมะด้วยคำเพียงคำเดียว อย่างคำว่าสติ ภาษาไทยก็มีนะคะ สติ ทุกคนก็พูดค่ะ แต่ถ้าถามท่านว่าสติเป็นยังไง บางท่านก็อาจจะตอบไม่ได้ คล้ายๆกับว่าก็เข้าใจกันอยู่แล้วว่าสติเป็นยังไง เพราะฉะนั้นก็ดูเหมือนว่าไม่สงสัย แต่เวลาที่เป็นเรื่องของการเจริญอบรมปัญญาซึ่งเป็นสติปัฏฐาน ที่จะให้ท่านผู้ฟังเนี่ยค่ะได้เข้าใจความหมายของสติปัฏฐาน คือสภาพธรรมะที่ไม่หลงลืมเพราะรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง เพราะเหตุว่าลักษณะของสภาพธรรมะมีสองอย่าง คือสภาพธรรมะที่เป็นสภาพรู้เป็นนามธรรมอย่างหนึ่ง และก็สภาพธรรมะที่ไม่ใช่สภาพรู้เป็นรูปธรรมอีกอย่างหนึ่ง เวลานี้มีทั้งนามธรรมและรูปธรรม เกิดขึ้นสืบต่อปรากฏให้รู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ แต่เวลาที่ พูดถึงเรื่องสติ ระลึกรู้ที่กายที่เวทนาที่จิตที่ธรรมะ เพียงพูดสั้นๆอย่างนี้ค่ะบางท่านก็ไม่ทราบว่าสติระลึกรู้ลักษณะของกายของเวทนาของจิตของธรรมะนั้น คืออย่างไรขณะไหน ทั้งๆที่ท่านก็ทราบคำว่าสติ เคยได้ยินได้ฟังบ่อยๆแต่เวลาที่จะเป็นสติที่เป็นไปในกายในเวทนาในจิตในธรรมะ หลายท่านทีเดียว ไม่เข้าใจในอรรถะว่าขณะไหนมีสติขณะไหนหลงลืมสติ ด้วยเหตุนี้จึงได้ใช้คำพูดหรือพยัญชนะหลายหลายคำเพื่อเกื้อกูลให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณาได้เข้าใจถึงอรรถะของความหมายของสติ โดยเฉพาะที่เป็นสติปัฏฐาน คือขณะที่ ระลึกรู้ ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ถ้าพูดอย่างนี้นะคะท่านก็ยังไม่เข้าใจอีก ท่านอาจจะระลึกยาวมากเหลือเกิน เช่นระลึกเป็นถ้อยคำหรือว่าเป็นคำพูดว่าขณะที่กำลังเห็น เป็นสภาพรู้ทางตา บางท่านระลึกอย่างนี้นะคะระลึกไปเรื่อยค่ะเวลาโกรธก็ระลึกขึ้นมาได้ว่าขณะที่โกรธสภาพโกรธนั้นก็เป็นสภาพที่รู้เป็นสภาพที่หยาบกระด้าง คือท่านเอาปริยัติที่ท่านได้ศึกษา ระลึกขึ้น ในถ้อยคำนั้นในขณะที่สภาพนั้นกำลังปรากฏ แต่นั่นยังไม่ใช่สติปัฏฐาน ถ้าเป็นสติปัฏฐานแล้วหมายความว่าขณะนั้น ไม่หลงลืมและสภาพที่กำลังรู้ในลักษณะ ที่เป็นนามธรรมที่เป็นสภาพรู้ และรู้ด้วยว่าขณะนั้นเป็นสภาพรู้ ในขณะนั้นเป็นสติปัฏฐาน เพราะฉะนั้นบางครั้งก็ใช้คำว่ารู้สึกตัวสำหรับบางท่านที่อาจจะเข้าใจความหมายของคำว่ารู้สึกตัว ว่าขณะที่นั่งนอนยืนเดินพูดนิ่งคิด ระลึกได้ไม่ใช่ระลึกเป็นคำพูดแต่หมายความว่ารู้สึกตัวรู้ พิจารณาสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ และบางทีถ้าใช้คำว่าพิจารณานะคะบางท่านก็เคยชิน กับการพิจารณาเป็นถ้อยคำเป็นเรื่องยาวๆท่านก็พิจารณาอีก สภาพรู้เป็นนามธรรมและก็สภาพที่ไม่รู้เป็นรูปธรรม นี่เป็นเรื่องของชื่อเป็นเรื่องของคำ แต่ไม่ใช่สติปัฏฐานที่กำลังรู้ตรงลักษณะที่เป็นสภาพรู้ หรือว่ารู้ตรงลักษณะของสิ่งที่ปรากฏที่ไม่ใช่สภาพรู้ เพราะฉะนั้นจึงต้องใช้พยัญชนะและก็พยายามใช้คำหลายๆคำนะคะที่จะช่วยให้ท่านผู้ฟังนะคะ ได้เข้าใจลักษณะของสติและก็รู้ด้วยตัวของท่านเองว่าขณะใดสติเกิดไม่หลงลืมและก็กำลังรู้ลักษณะของสภาพนามธรรมหรือรูปธรรมที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นก็ไม่ทราบนะคะว่าท่านผู้ฟังยังมีข้อข้องใจอะไรอยู่บ้างหรือเปล่าคะซึ่งเป็นเรื่องของพยัญชนะ คือถึงแม้ว่าจะเป็นพยัญชนะอะไรก็ตามนะคะถ้าสามารถที่ท่านจะเข้าใจลักษณะของสติขณะที่ มีสติและขณะที่หลงลืมสติได้ถูกต้องท่านจะใช้คำอะไรหรือไม่ใช้คำอะไรก็ได้ เพียงแต่ว่าให้รู้อรรถะของสติรู้ลักษณะของสติและก็รู้ว่าขณะไหนมีสติขณะไหนหลงลืมสติ และขณะไหนเป็นสติปัฏฐานก็ต้องทราบด้วย เพราะเหตุว่าถ้าเป็นสติปัฏฐานแล้วเราก็จะต้องรู้ในลักษณะของนามธรรม และรูปธรรม และสำหรับเรื่องของปริยัติกับปฏิบัตินะคะ มีท่านผู้ฟังที่ได้ยินมาว่า ดิฉันพยายามที่จะรีดปริยัติให้ออกมาเป็นปฏิบัติ ดิฉันได้ทราบจากท่านผู้ฟังท่านหนึ่งค่ะท่านใช้คำนี้นะคะ เรื่องของสภาพธรรมะ ที่พระผู้มีพระภาคตรัสรู้และทรงแสดง เป็นของจริง ที่กำลังปรากฏ ด้วยเหตุนี้จึงเป็นสภาพธรรมะที่ละเอียดและลึกซึ้ง ที่เกิดดับสืบต่อปรากฏ และก็หมดไป และสภาพธรรมะแต่ละขณะที่ปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนั้นก็เป็นสภาพธรรมะที่วิจิตรตามเหตุตามปัจจัย ถ้าสติเกิดระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะเหล่านั้น จะประจักษ์ว่า สภาพธรรมะแต่ละขณะที่เกิดขึ้นนั้นต่างกัน ตามปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้น แต่ตราบใดที่สติไม่เกิดขึ้นไม่ระลึกรู้ว่าขณะนั้นสภาพนั้นเป็นนามธรรมหรือรูปธรรม จะไม่ประจักษ์ถึงความละเอียดความลึกซึ้งสภาพธรรมะที่เป็นของจริง และเกิดดับอยู่แม้ในขณะนี้ได้เลย การประพฤติปฏิบัติธรรมะ ก็เพื่อที่จะได้รู้ชัดในสภาพธรรมะที่พระผู้มีพระภาคตรัสรู้และทรงแสดงว่าสภาพธรรมะที่ตรัสรู้และทรงแสดงนั้น เป็นสภาพธรรมะอย่างนั้นจริงๆแม้ว่าเป็นของที่ละเอียดและก็ลึกซึ้งนะคะ แต่เมื่อเป็นความจริงผู้ที่จะรู้แจ้งชัดในสภาพธรรมะนั้นก็จะต้องรู้ตรงตามความจริงของสภาพธรรมะนั้นๆด้วย เพราะฉะนั้นถ้าการปฏิบัติของท่านผู้ใดไม่ตรงกับปริยัติ หรือว่าความรู้ที่เกิดจากการปฏิบัติไม่ตรงกับปริยัตินั่นไม่ใช่ปัญญาที่แท้จริง ไม่สามารถที่จะทำให้ท่านละคลายความไม่รู้และการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนได้ แต่ถ้าท่านเป็นผู้ที่มีปกติ เจริญสติปัฏฐาน มีอะไรไหมคะที่จะต่างหรือผิดจากพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนามธรรมหรือรูปธรรมก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นทางตาหรือทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เพียงแต่ว่าปัญญาของท่านได้อบรมเจริญสมบูรณ์ ถึงกับจะแทงตลอดประจักษ์ในความเกิดดับของนามธรรมและรูปธรรม ตามที่พระผู้มีพระภาคและพระอริยสาวกได้ประจักษ์แล้วหรือยังเท่านั้น แต่ไม่ว่าสติจะระลึกรู้ นามธรรมใดรูปธรรมใดนะคะ ไม่ผิดจากปริยัติธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้เลย เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมะก็จะต้องตรงกับปริยัติที่ได้ศึกษาแล้วด้วย ถ้าผิดหรือคลาดเคลื่อนจะถูกได้อย่างไร ถ้าท่านผู้ใดปฏิบัติแล้วนะคะความรู้ของท่านไม่ตรงกับปริยัติที่ได้ศึกษามา ท่านจะถือว่าถูกไหมคะ อย่าลืมนะคะมิจฉาญาณะ ความรู้ผิดมีมิจฉาวิมุตติมี พระธรรมที่พระผู้มีพระภาคตรัสรู้และทรงแสดง เป็นขณะและเป็นสมัยที่ยากที่จะมีได้ ถ้าบังเอิญบุคคลหนึ่งบุคคลใด เกิดในนรก เป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉาน ในอบายภูมิที่ไม่สามารถที่จะฟังเข้าใจในอรรถะในธรรมะ ไม่สามารถที่จะอบรมเจริญปัญญาให้รู้ชัดในสภาพธรรมะตามความเป็นจริงได้ ขณะนั้นก็เป็นที่น่าเสียดายนะคะที่ไม่ใช่ขณะไม่ใช่สมัยในการที่จะได้อบรมธรรมะ ซึ่งการที่จะรู้ธรรมะก็เป็นเรื่องที่ยากและก็ ละเอียดจริงๆเพราะเหตุว่าเป็นการรู้สภาพของจริงความจริงตามปกติตามธรรมดาในขณะนี้นั่นเอง ซึ่งขอกล่าวถึงข้อความในพระไตรปิฎก เพื่อท่านผู้ฟังจะได้พิจารณาว่าการปฏิบัติธรรมะของท่านนั้นควรจะตรงกับปริยัติอย่างไรบ้าง ในอังคุตตรนิกายอัตตกนิบาต ปุณณิยสูตร มีข้อความว่า ครั้งนั้นแล ท่านพระปุณณิยะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคอย่างที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่บางครั้งพระธรรมเทศนากับพระตถาคตแจ่มแจ้ง บางครั้งไม่แจ่มแจ้ง ท่านผู้ฟังเองก็คงจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เวลาที่ฟังธรรมะเนี่ยค่ะ บางครั้งรู้สึกว่าเข้าใจดีชัดเจนแจ่มแจ้ง แต่ว่าบางครั้งก็ไม่เข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้ง พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ดูกระปุณณิยะ ภิกษุเป็นผู้มีศรัทธา แต่ไม่เข้าไปหาเพียงใด ธรรมเทศนาของตถาคตย่อมไม่แจ่มแจ้งเพียงนั้น แต่เมื่อใดภิกษุเป็นผู้มีศรัทธาและเข้าไปหา เมื่อนั้นธรรมเทศนาของตถาคตย่อมแจ่มแจ้ง การเข้าไปหาในที่นี้หมายความถึงการฟังธรรม ไม่ใช่เข้าไปหาเฉยๆ แต่หมายความว่าเพื่อฟังธรรม เพื่อสนทนาธรรม เพื่อเสพธรรมะที่ได้ยินได้ฟังนั้น เพราะเหตุว่าถ้าฟังเพียงครั้งเดียวเนี่ยค่ะ ลืมไปแล้วบ้าง หรือว่ามีเรื่องอื่น ที่เป็นที่สนใจ ทำให้ ไม่ระลึกถึงธรรมะที่ได้ยินได้ฟังบ้าง แต่การที่จะให้มีความเข้าใจละเอียดชัดเจนนั้นก็ต้องอาศัยการเสพให้คุ้น คือฟังบ่อยๆ ด้วยเหตุนี้นะคะ ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นผู้ที่มีศรัทธาแล้ว ก็ไม่ควรที่จะขาดการเข้าไปหา ซึ่งหมายความถึงการเสพคุ้น การฟังบ่อยๆ นั่นเอง พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่า ดูกระปุณณิยะ ภิกษุผู้มีศรัทธาและเข้าไปหา แต่ไม่เข้าไปนั่งใกล้เพียงใด ธรรมเทศนาของตถาคตย่อมไม่แจ่มแจ้งเพียงนั้น แต่เมื่อใดภิกษุเป็นผู้มีศรัทธาเข้าไปหาและเข้าไปนั่งใกล้ เมื่อนั้นธรรมเทศนาของตถาคตย่อมแจ่มแจ้ง ถึงแม้ว่าจะมีศรัทธาแล้ว เข้าไปหาแล้ว ก็เข้าไปนั่งใกล้ เพื่อที่จะได้ยินได้ฟังชัดเจนแจ่มแจ้งในความละเอียดของธรรมะนั้นด้วย ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระปุณณิยะ ภิกษุเป็นผู้มีศรัทธา เข้าไปหา เข้าไปนั่งใกล้ แต่ไม่สอบถามเพียงใด ธรรมเทศนาของตถาคตย่อมไม่แจ่มแจ้งเพียงนั้น แต่เมื่อใดภิกษุเป็นผู้มีศรัทธา เข้าไปหา เข้าไปนั่งใกล้ และสอบถาม เมื่อนั้นธรรมเทศนาของตถาคตย่อมแจ่มแจ้ง เพียงแต่ฟังก็ไม่พอนะคะ ถ้ามีอะไรที่ข้องใจหรือสงสัย ก็ควรที่จะได้ถาม เพื่อให้หายความสงสัย ให้หายความข้องใจ เพื่อที่จะได้รู้ชัดในความละเอียดแยบคายของธรรมะยิ่งขึ้นด้วย ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระปุณิยะ ภิกษุเป็นผู้มีศรัทธา เข้าไปหา เข้าไปนั่งใกล้ และสอบถาม แต่ไม่เงี่ยโสตลงสดับธรรมเพียงใด ธรรมเทศนาของตถาคตย่อมไม่แจ่มแจ้งเพียงนั้น แต่เมื่อใดภิกษุเป็นผู้มีศรัทธา เข้าไปหา เข้าไปนั่งใกล้ สอบถาม และเงี่ยโสตลงสดับธรรม แต่ฟังธรรมะแล้วไม่ทรงจำไว้เพียงใด ธรรมเทศนาของตถาคตย่อมไม่แจ่มแจ้งเพียงนั้น แต่เมื่อใดภิกษุเป็นผู้มีศรัทธา เข้าไปหา เข้าไปนั่งใกล้ สอบถาม เงี่ยโสตลงสดับธรรม และฟังแล้วทรงจำไว้ เมื่อนั้นธรรมเทศนาของตถาคตย่อมแจ่มแจ้ง ถ้าท่านฟังและก็ทรงจำข้อความที่ท่านได้ฟังไว้ได้มาก ก็จะเป็นเหตุให้ท่านสามารถที่จะเข้าใจในสภาพธรรมะนั้นได้ชัดเจน แต่ถ้าฟังแล้วก็สอบถาม แต่ว่าไม่ทรงจำสิ่งที่ได้สอบถามและเข้าใจไว้ ภายหลังเนี่ยค่ะ ก็ย่อมจะหลงลืม แล้วก็ไม่เข้าใจชัดในสภาพธรรมะนั้น ข้อความต่อไป พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระปุณิยะ ภิกษุเป็นผู้มีศรัทธา เข้าไปหา เข้าไปนั่งใกล้ สอบถาม เงี่ยโสตลงสดับธรรมะ และฟังแล้วทรงจำไว้ แต่ไม่พิจารณาเนื้อความแห่งธรรมะที่ทรงจำไว้เพียงใด ธรรมเทศนาของตถาคตย่อมไม่แจ่มแจ้งเพียงนั้น